โชกุบุสึโมโนกาตาริหนึ่งในผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำในประเทศไทย จับมือกับแบรนด์แฟชั่นสัญชาติไทย PIPACHARA เปิดตัวแคมเปญ Go Green Go Glam นำขวดครีมอาบน้ำโชกุบุสึใช้แล้ว มาแปรรูปเป็นชุดแฟชั่น และกระเป๋า limited ผลงานสุด exclusive
อยากให้ทุกคนร่วมมือกันนะคะ เรามาช่วยกันลดภาวะโลกร้อน ด้วยการรีไซเคิลแล้วก็แยกขยะกันค่ะ
สำหรับกิจกรรมในแคมเปญ Go Green Go Glam ได้เชิญชวนให้ผู้บริโภคนำขวดครีมอาบน้ำโชกุบุสึที่ใช้หมดแล้วไปหย่อนที่ Recycle Station ที่ท็อป ห้า สาขาทั่วกรุงเทพเพื่อร่วมทำเป็นกระเป๋าคอลเลกชันพิเศษ สาม ใบ ออกประมูล และนำรายได้ทั้งหมดมอบให้มูลนิธิสติ เพื่อช่วยเหลือชุมชนด้านการศึกษา และสุขอนามัยที่พื้นที่ห่างไกล
Brand Purpose ของทางโชกุบุสึนะคะก็คือเรายึดมั่นในเรื่องของพลังจากธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เราพัฒนา packaging ขึ้นมาใหม่นะคะที่สามารถลดปริมาณการใช้พลาสติก เพื่อที่จะเอาขวดเหล่านี้มาแปรสภาพเป็นสินค้าแฟชั่น แล้วก็นำเงินรายได้จากสินค้าพวกนี้ค่ะเอาไปมอบให้กับมูลนิธิสติค่ะ
แคมเปญครั้งนี้ตอกย้ำ brand Purpose ของโชกุบุสึพร้อมส่งเสริมความยั่งยืนให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อม ไม่เพียงสะท้อนถึงพลังของความร่วมมือ ระหว่างแบรนด์ไทยที่มีหัวใจรักโลก แต่ยังตอกย้ำว่าแฟชั่นและความยั่งยืน สามารถก้าวเดินไปด้วยกันได้อย่างสง่างาม เพื่อส่งต่อโลกที่งดงามและยั่งยืนให้กับคนรุ่นต่อไป